เปิดปากครั้งแรกสำหรับบี น้ำทิพย์โต้ลั่นไม่จริง หนูถูกใส่ร้าย ล่าสุดสาวบีโพสต์หุ่นแซ่บกลางโซเชียล ขายโกโก้ ด้านแฟนคลับแห่ชมหุ่นดีมาก ขณะที่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามทันทีว่า กำลังคิดหาเหตุผลเพื่อจะเข้าข้างคุณบี แต่ก็คิดไม่ออกว่าทำไมถึงเอาผู้ชายที่เพิ่งเลิกกับเมียที่คลอดได้ 4 เดือน มันไม่เหมาะไม่สม ผิดที่ผิดเวลามากนะคะ สติต้องมาแล้วแหละ ด้านสาวบีก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบทันทีเช่นกันว่า ข่าวไม่เป็นความจริงนะคะ หนูถูกใส่ร้ายท่ามกลางคนเข้ามาคอมเมนต์ถามกันรัวๆว่าถูกใส่ร้ายเรื่องอะไร ควรออกมาแถลงความจริงเป็นอย่างไร พูดความจริงเลยค่ะ ใครใส่ร้ายคุณบีคะ แบบนี้ออกมาแถลงเลยดีกว่าค่ะ เมียเขาเพิ่งคลอดได้ 4 เดือน นี่ไม่ใช่เรื่องจริงเหรอคะ เมียเขาออกมาพูดแล้ว คุณบีต้องออกมาพูดบ้างนะคะ ไม่เอาแต่แซะเขาในสตอรี่ นี่รอฟังความจริงอยู่ค่ะ ซึ่งล่าสุดยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากคุณบีแต่อย่างใดครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ